ยูฮูสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาพบกับผมอีกแล้ว ได้เถอะ คือวันนี้ผมจะมาแบบว่า ไม่เอาดีกว่าวันนี้ผมจะพูดแบบมีสาระหน่อยนะครับผมต้นคลิปก็ขอมีสาระกับเขานิดนึงอ่ะ คือวันนี้ผมจะมาเปิดรายการใหม่นะครับชื่อว่า โอเคครับทุกคน ผมยังคิดชื่อรายการไม่ออกเลย เอางี้ดีกว่าทุกคนอยากให้ชื่อรายการนี้ชื่ออะไรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างให้ผมด้วยนะครับผมก็จะทำคลิปแบบว่าสไตล์แบบเล่าเรื่องนะครับ คือผมรู้สึกว่าผมยังไม่ได้ทำนะครับคลิปสไตล์นี้นะครับผม โอเคครับ วันนี้ผมจะมาหยิบเรื่องที่ทุกคนเนี่ยได้คอมเมนต์บ่อยที่สุดแล้วก็ทุกคนเนี่ยอยากรู้ที่สุดก็คือเรื่องพี่นนท์นะครับ ทุกคนน่ะหลายคนถามผมว่าเกือบทุกคอมเมนต์ของคลิปกูเลยมั้งเกาะดังหรือเปล่า มึงเป็นใครวะ เป็นพี่น้องกับพี่นนท์จริงไหม โอเคครับ วันนี้ผมจะเล่าตั้งแต่ ผมกับพี่นนท์ได้รู้จักกันเลยนะครับ ผมกับพี่นนท์รู้จักกันได้ยังไงก็คือ ผมกับพี่นนท์เนี่ยเล่นกันมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับต้องไม่ใช่ตั้งแต่เด็กหรอกก็เด็กนะผมยังเด็กแต่พี่นนท์ก็ไม่เด็กแล้วนะครับตอนผมเกิดผมรู้สึกว่าพี่นนท์จะสักป.1 ไหมป.1 คือแม่พี่นนท์เนี่ย เอาแต่ว่าทำไมรู้จักกันตั้งแต่เด็กอีกอ่ะก็แม่พี่นนท์เนี่ยเป็นพี่สาวของแม่ผมนะครับพี่สาวแท้ๆก็เหมือนผมจะยกตัวอย่างนี้ดีกว่าผมกับพี่นนท์เป็นยายเดียวกันตายายเดียวกันแต่ไม่ใช่ปู่ย่าเดียวกันเข้าใจปะปู่ย่าเดียวกันไม่ได้หรอไอ้เหี้ยกูไปเลยเนี่ยนี่คือยายของผม นี่คือยายของผมและนี่คือ ยายผมเนี่ยมีลูก4คนใช่ปะมีลูก4คนลูกคนแรกจะเป็นแม่พี่นนท์ครับเดี๋ยวผมจะเด้งรูปแม่พี่นนท์ให้ดู แล้วคนที่สองเนี่ยจะเป็นทางด้านคุณเคยเห็นปะที่คลิปที่ผมแกล้งน้องกินมาม่าเผ็ดอ่ะ แม่น้องคนนั้นนะครับผมจะเด้งรูปเขาให้ดู แล้วก็คนที่สามจะเป็นแม่ของผมเองนะครับ ชื่อแม่เหี้ยกูไม่บอกชื่อหรอกบอกไอ้เหี้ยแหละโธ่แล้วคนที่สุดท้องก็จะเป็นน้องคนทุกคนจำน้องที่น่ารักน่ารักได้ไหมที่ผมไปขโมยลูกพี่นนท์อะไรเนี่ยคลิปนั้นอ่ะ ก็เป็นน้าคนนี้เลยนะครับ ยายผมมีลูก4คน ลูกคนที่1ก็เป็นแม่พี่นนท์นะครับแล้วทีนี้ เกิด อะไรอะ พี่นนท์ก็เป็นพี่คนที่สุดของบ้านเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นพี่สุดแล้วนะครับในบรรดาหลานเนาะหลานยาย ต่อมาก็น่าจะเป็นผมนะครับแล้วก็เป็นน้องผู้ชายคนที่กินมาม่าเผ็ดแล้วก็เป็นน้องผู้หญิงนะครับเล็กสุดแล้วก็มีน้องผู้ชายอีกคนหนึ่งตัวเล็กนิดนึงนะครับผม คือวันนี้ผมจะมาอธิบายว่าผมเนี่ย คือที่ผมจะ300,000 ซับเนี่ยผมบอกตรงๆเลยครับมัน ส่วนน้อยจริงๆที่จะมาผมแทบไม่มีก็อาจจะมาจากเพื่อนอย่างเงี้ยครับที่จะมาจากผมนะ ส่วนมากก็ผมก็ยอมรับครับว่ามาจากพี่นนท์แน่นอนครับคือถ้าไม่มีพี่นนท์ก็ไม่มีผมในวันนี้ที่จะได้300,000 ซับในวันนี้ คือวันนี้ที่ผมจะทำคลิปนี้ออกมาคือบอกทุกคนว่าผม ไม่ใช่เด็กที่แบบทักพี่นนท์มาแล้วจะได้มาอยู่หรือว่าเกรียนแถวแบบเป็นเด็กเกรียนแถวบ้านมาหาพี่นนท์แล้วจะได้อยู่รู้จักกันในโลกออนไลน์ไม่ใช่นะครับผมรู้จักกับพี่นนท์ตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ คือผมตอนเด็กกับพี่นนท์ผมก็สนุกครับเด็กๆก็เล่นกันตามปกตินะ แล้วก็มีจุดที่จะทำให้ผมมาเป็นอันนี้อีกก็ช่วงปิดเทอมม.3 นะครับคือผมจบเรียนพอดีนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นตอนรูปที่ผมจบเรียนให้ดู ก็นี่จะเป็นรูปที่ผมจบเรียนนะครับคือผมเนี่ย ผมจะเล่าประวัติของตัวผมเลยแล้วกันนะครับผมเรียนอยู่ที่โรงเรียนหนองปลาไหลนะครับบ้านหนองปลาไหลผม ไม่รู้มันน่าจะชื่อโรงเรียนบ้านหนองปลาไหลนะครับคือผมเรียนตั้งแต่อนุบาลนะครับแล้วก็ย้ายไปอยู่กับแม่แป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมาเรียนอีก เหี้ยอะไรวะ แล้วกลับมาเรียนหนองปลาไหลอีกเลยทีนี้กลับมาเรียนจนม.1 2 3ปุ๊บจบ เรียนจบผมก็อยู่ในช่วงปิดเทอมนะครับไปสมัครเรียนที่นู่นไว้แล้วนะไปสมัครเรียนที่โรงเรียนหนองลีนะครับ แล้วทีนี้ช่วงปิดเทอมผมก็ เอาง่ายๆนะผมไม่ได้คิดว่าผมจะมาทำ YouTube นะครับเอาแค่คือกูแค่อยู่กับพี่นนท์กูก็ดีใจแล้วไอ้เหี้ยช่วงปิดเทอมอะไอ้สัสได้เจอคนดังแบบไม่ว่าจะเป็นพี่เต๋าพี่ลินอะไรเงี้ยโอ้โหดีใจแล้วอะ ผมก็ไม่คิดว่าผมจะมันก็มีจุดอะไรก็ไม่รู้ทำให้ผมมาได้อยู่อย่างนี้นะครับ ผมก็ดีใจมากนะที่ได้อยู่แบบนี้แล้วก็ได้มีช่องของตัวเองนะครับแต่ไม่ได้มาจากกู <laughs> เราเล่นเราเล่น ฮ่าทุกคน จะเล่าไงถึง10 นาทีเดี๋ยววะเข้าเรื่องตัวเองดีกว่าผมเข้าเรื่องตัวเองดีกว่า ผม เกิดใน ผมเกิดที่ กาญจนบุรีนะครับจริงๆผมเป็นคนกาญจนบุรีนะครับทุกคนอาจจะสงสัยทำไมมึงพูดแบบนั่นน่ะ แล้วมันหนัก อะไรเล่นเราเล่นคือผมเกิดที่กาญจนบุรีนะครับเกิดที่โรงพยาบาลอะไรวะโรงพยาบาลอะไรไม่รู้อะจำไม่ได้แล้วนะผมก็อยู่กับยายอยู่กับแม่อยู่กับยายอยู่กับแม่วนๆอย่างเงี้ยแล้วก็ ผมจะ บอกกิจกรรมที่ผมเล่นตอนเด็กๆก็ได้ตอนที่อยู่ที่โรงเรียนนะ ผมก็มีกิจกรรมแบบหลายเรื่องนะครับเอาวีรกรรมตอนเด็กๆที่เด็ดๆเลยนะครับตอนผมเริ่มดื้อตอนผมจำได้นะผมเริ่มน่าจะเริ่มดื้อตอนป.3 นะครับเข้าผมย้ายไปประมาณผมย้ายไป ที่นู่นผมเรียนที่อนุบาลที่หนองปลาไหลทุกคนเข้าใจไหมนึกภาพไหมผมเรียนอนุบาลที่หนองปลาไหลแล้วผมก็ไปเรียนที่ไหนไม่รู้จำไม่ได้นะครับแล้วก็ผมก็กลับมาในป.3 นะครับแล้วผมก็ตาม step อะครับก็เด็กกันนะก็ต้องดื้อเป็นธรรมดาวีรกรรมหลายเรื่องครับที่ผมทำก็ อะไรวะเยอะอะครับผมเล่าไม่ถูกผมขอไม่ขอเล่าเรื่องเร็วๆเลย ในอดีตละกันนะครับเล่าเรื่องความเหี้ยในปัจจุบันนี้ยังพอได้นะครับ ผมจะบอกดราม่าคลิปแรกนะครับที่ผมโดน dislike เยอะๆ แบบที่ผมอย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมไปนะครับ ก็คือตอนนั้นผมมาแค่ ผมไม่ได้ตั้งใจจะมาอยู่กับพี่นนท์นะครับ ผมมาแค่ฝึกงานนะครับ แล้วคนที่ผมเอามาฝึกก็จะเป็นคนที่เขาผมมาฝึกก็จะเป็นพ่อแม่พี่นนท์นะครับ แค่มา ตอนนั้นผมแค่ตัดต่อมาทำคลิปทำอะไรก็น่าจะเป็นคลิปนั้นในคลิปแรกเดี๋ยวผมจะเด้งให้ดูคลิปที่ผมไอ้นั่นคลิปแรกผมทำคลิปแรกนะครับ แล้วทีนี้ผมก็ ไปบ้านเก่าพี่นนท์นะครับ คือบ้านที่พี่นนท์อยู่ก่อนนั้นเนี่ยผมไม่อยากจะสืบเรื่องที่แบบ ก็จริงไม่ได้ ไม่อยากจะสืบนะครับ คือผมก็ได้ไปอยู่พี่นนท์สักพัก ผมก็ได้ตัดเป็น ทางด้านตัดต่อเป็นทีมงานเหมือนกูตัดต่ออ่ะกูตัดต่อกูไม่อยากพูดว่าทีมงานเลยเพราะว่ากูก็ไม่ได้เก่งที่อะไร ผมก็เป็นคนที่ตัดต่ออยู่ใน X3 นะครับ ก็ ตอนนี้ผมทำมากี่ EP แล้ววะ50น่าจะ50 EP นะครับทำตั้งแต่ EP 20ตอนนี้ก็อยู่ที่ EP 70 กว่าๆแล้วนะครับ ชีวิตตอนอยู่บ้านเก่าของพี่นนท์ก็สนุกดีครับ เที่ยวกลางคืนนะเที่ยวกลางคืนแบบก็เล่นอะไรกันปกติครับก็พอก็ตื่นก็เที่ยงกันทั้งนั้นนะครับมันก็คือกิจกรรมตอนเช้าจะไม่มีนะครับ ก็เล่นกัน เล่นอะไรบ้างก็ เล่นกันนะครับ เล่นถ่ายคลิปถ่ายอะไรกันแค่นี้ ไปเคาะประตูกูวะ เหี้ยผีหลอก <coughs> เราเล่น แล้วก็ ผมก็ ต้องย้ายมาอยู่กับพี่นนท์ที่บ้านหลังนี้ ตาม step นะครับก็คือติดชิบหายเลยครับ ติดเล่นกันชิบหาย แล้วก็คำถามอีกคำถามหนึ่งที่ผมอยากอันนี้ผมจะพูดรวมคำถามที่ทุกคนถามบ่อยทำไมไม่เล่น Free Fire ในคอมก็คือ BlueStacks เล่นไม่ได้นะครับ แล้วคือจะมาประกาศอีกว่าตอนนี้ก็ ผม จะปิดช่องเอาไม่ใช่เหี้ยเล่นกันมาก อ่ะมีอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องเกาะดัง <laughs> ไอสัตว์กูก็บอกแล้วกูเกาะแต่กูจะไม่ลืมบุญคุณเป็นเด็ดขาดผมจะบอกคุณผู้ชมเพราะว่าผมจะ10 ล้าน sub เลยอะไรผมจะไม่ลืมคุณว่าผมเกิดมาได้เพราะใคร ทุกคนเดี๋ยวผมจะ <laughs> ผมขอไปคิดชื่อรายการก่อนนะคือยังไม่รู้อะตอนนี้ผมยังไม่รู้ชื่อรายการของผมเลยนะครับ น่าจะเอาเป็นอะไรวะไอ้เหี้ยคุณ เดี๋ยวรอคลิปนี้ปล่อยไปแล้วกันเดี๋ยวคนดูก็ตั้งให้เองอะนะ แล้วก็ผมจะพูดอะไรแบบระบายระบายหน่อยนะคือ เฮ้ยตอนเนี้ยช่องผมก็ sub ขึ้นก็ วันละ1,000 2,000ก็ดีแล้วนะครับผมคาดว่าผมน่าจะ1 ล้าน sub ภายใน1 ปีนะครับ โอ้หวังคนเยอะเลยเหี้ย นี่ผมเริ่มทำตั้งแต่เดือนประมาณเดือนเมษายนนะครับผมก็ เมษายนเป็นวันเกิดกู น่าจะเดือนเมษายนนะครับวนวันเกิดผมอีกผมว่าผมน่าจะได้ล้าน sub สิ่งที่ผมคาดหวังตอนนี้ที่ผมอยากได้ที่สุดก็น่าจะเป็น ไม่มีเลยผมไม่มีเลยสิ่งที่ผมคาดหวังตอนนี้คือ ตัวเนี้ยเอาง่ายๆสิ่งที่ผมให้ความสำคัญมากสุดก็น่าจะเป็นแม่แล้วก็ ช่องของผมไปทำฟันอ้าวไอ้เหี้ยมึงไม่รักพ่อเหรอวะมึงระเบียงเหรอวะรักแม่คนเดียวคือพ่อกับแม่ผมได้ เลิกกันตั้งแต่ผม1 ขวบ พ่อผมไปอยู่ไหนผมก็ตอนนี้ผมยังไม่รู้นะครับแต่ติดต่อนิดหน่อยครับเขาก็โอนตังมาให้บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับแต่ ไม่มี เศร้าไม่มีพ่อครับแต่ทุกคนเข้าใจว่าผมไม่ได้ผูกพันแหละผมเลยไม่ค่อยคิดอะไรเท่าไหร่ แต่ถ้าผมผูกพันละโอ้โหมึงเลย ว้าว โอเคครับทุกคนคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะ ก็งั้นก็ฝากรายการใหม่ผมไว้ด้วยนะครับผมจะเล่าให้ดีกว่านี้นะอันนี้ก็เป็นคลิปแรกก็ขอโทษละกันที่ทำอะไรไม่ถูกไปหรือว่าไม่ถูกใจท่านผู้ชม ขอขอบคุณจริงๆครับท่านผู้ชมผมขอขอบคุณมาก 300,000 sub ผมได้มาใน ระยะเวลาแค่3 เดือนผมขอขอบคุณจริงๆขอบคุณพี่นนท์ขอบคุณแบบทุกคนที่ทำให้ผมมีวันนี้นะครับ ทุกคนอาจจะดูแบบหน้าตากูอาจจะตอแหลตอแหลนะว่ารักคนดูด่าคนดูด่าคนดูอะไรอย่างเงี้ยผมด่านะใน stream ก็คือมันเล่นแรงไปครับผมถึงด่านะ ไอ้เรื่องของนางผมไม่ซีเรียสแล้วนะเพราะผมทำจริงผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็เป็นพี่น้องกันคือเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องในวงการลับมันพี่ก็ไม่อยากจะพูดเพราะพี่ไม่รู้ <laughs> โอเคทุกคน <laughs> คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนอยากฟังเรื่องอะไรอย่าลืมคอมเมนต์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมขอ 5,000 ไลค์นะครับให้มีรายการนี้ต่อนะครับ ผมจะเล่าทุกอย่างที่ทุกคนอยากรู้แล้วก็คอมเมนต์ top comment นะครับ โอเคผมขอลาไปก่อนคลิปนี้อาจจะไม่ถึง10 นาทีนะเพราะว่าผมไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว สวัสดีครับทุกคนขอขอบคุณมากที่ช่วยกดไลค์กด subscribe ผมพูดไปเนี่ยผมทุกคนไม่รู้หรอกว่าผมคิดยังไงคือผมรู้สึกขอบคุณจริงๆนะถ้ามึงจะว่ากูตอแหลกันแล้วแต่ไปกูไปแล้วเฮีย
NY Factory.